แต่ตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่กับคุณแกงส้มนะครับผมสวัสดีครับคุณแกงส้มคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับพี่บาสพี่ไดครับ
สวัสดีครับผมไหม
เอ นะฮะสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้คุณแกงส้มมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ด้วย
ใช่ครับวันนี้เอาซิงเกิลใหม่มาฝากครับ
อ๋อนะฮะเป็นยังไงครับเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ก็ต้องบอกว่าซิงเกิลเพลงนี้นะฮะชื่อเพลงว่าคุณและคุณเท่านั้นนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งงานที่ทำออกมาเพื่อไม่ให้แฟนๆอ่าให้ให้แฟนได้หายคิดถึงกัน
ครับ
เพราะว่า
อืม
หลังจากรักแท้ใจเธอนะฮะก็หายไปสักพักหนึ่ง
อืม
ครับผม
นะฮะก็เลยปล่อยปล่อยเพลงนี้ออกมานะฮะ
ใช่
ก็นั่นแหละครับต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ฟังง่ายๆสบายๆนะแล้วก็
ครับ
จังหวะเนี่ยก็คือสนุกสนานไปด้วยกันได้นะฮะแล้วก็สิ่งที่มันมันเปลี่ยนไปคือ
เออ
ด้านของดนตรีมันก็มีการพัฒนามากขึ้นนะฮะอย่างแต่ก่อนก็เราก็เอามีการเอาดนตรี
ครับ
โซลเนี่ยมาผสมด้วยนะฮะก็
ครับ
อืม
สังเกตว่าเพลงนี้จะมีทั้งเครื่องเป่านะครับทั้งเปียโนไฟฟ้าหรืออะไรเงี้ยคือทำให้ดนตรีมันดูดูเท่ขึ้น
มันดูโยกได้อ่ะผมเมื่อกี้ผมแอบฟังดูแล้ว
นะใช่ดูโยกได้ ใช่ฮะก็
ครับ
เนื้อหาเพลงก็มันเหมือนกับเอาไว้เขาเรียกว่ามันก็มองในมุมที่เราเอ้ยเอาไปจีบเป็นข้ออ้างในการจีบจีบจีบสาวจีบใครอย่างงี้ก็ได้คือเหมือนกับว่าเราเหมือนว่าคนน่ารักเขามักใจร้ายอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม อ๋อครับ
เอ่อพอเราเจอคนเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ
เราเรายอมเสี่ยงก็ได้ที่ที่จะที่ที่จะเจ็บอะไรเงี้ยฮะก็คือถึงแม้เขาจะแบบคนน่ารักมักใจร้ายแต่น่ารักขนาดเนี้ยขอยอมเสี่ยงละกันอะไรอย่างงี้ใช่ฮะ
อืม อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นซิงเกิลใหม่เลย
ใช่ครับครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับอัลบั้มที่แล้วใดๆ
ใช่ครับไม่ได้เกี่ยวครับผม
โอ้โหคลอดงานได้ด่วนจีมากเลยนะฮะ
ฮะ ถูกต้องครับผม
สุดยอดนะเขาเรียกว่า
กลัวแฟนๆเขาจะคิดถึง
เออ
ใช่ครับ
ไม่แต่คุณคุณแกงส้มตอนนี้เขากำลังฮอตมากไง
ฮะ
นะครับผม
โอ้ยจริงๆได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้ฮอตเหรอ
โอ้ยสบายครับช่วงนี้
<laughs>
ฮอตเลยคือร้อนเนี่ยเหงื่อแตกเนี่ยตอนเนี้ย
นะฮะอย่างนี้เพลงนี้เนี่ยในมิวสิกวิดีโอต้องแบบโอ้โหต้องมีเต้นมีอะไรแน่นอนเลยผมว่า
อืม
ใช่ครับคือต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยก็ก็จะเน้นแบบว่าเราอาจจะไม่ได้เต้นแบบเหมือนเพลงก่อนๆอย่างรักเธอสี่ชั่วโมงหรืออะไรแต่ว่าเราก็
ครับ
ครับ
จะเน้นแบบเป็น feel feel มากกว่า move move อะไร
อ๋อ
สนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ยฮะ ใช่ฮะก็ก็จริงๆตอนนี้ก็กำลังวางแผนเรื่อง
ครับผม
เอ็ม วี อยู่นะฮะคิดว่าน่ากลางกลางเดือนนี้เราน่าจะได้ถ่ายทำกัน
ครับ อ๋อก็อาจจะสักเดือนหน้าต้นต้นเดือนหน้าก็จะได้ชม
ใช่ ใช่มัน ใช่ปลายเดือนนี้อย่างเร็วสุดนะครับก็พยายามจะให้ให้อยู่ภายในเดือนนี้แล้วกันหมายถึงว่าจะได้
อ๋อ
ถ้าสนใจบอกว่าขนหนังหน้าสวยๆเนี่ยให้พี่บาสได้นะฮะเดินผ่านกล้องฟีบอะไรเงี้ย
เฮ้ยยะ
เอามาหาก็ได้ ไม่ต้องเป็นผมหรอกนะฮะเออนะครับสามารถติดตามแกงส้มได้ช่องทางไหนบ้างครับ
นะฮะ ฮะ ครับก็ยังไงก็เข้ามาติดตามกันได้นะครับทาง Facebook นะครับของ Exact Music นะครับก็ facebook dot com นะครับ
ครับครับ
slash exact music นะฮะรวมไปถึง Instagram นะครับหรือว่า Twitter อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือตามได้เลยนะฮะแล้วก็รวมไปถึงว่าใครที่ชื่นชอบแบบว่าผลงานหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะดาวน์โหลดของแท้กันนะฮะก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับที่ดอกจันหนึ่งสองสามสี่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 แล้วกดโทรออกนะฮะหรือว่าทาง iTunes ก็ได้เพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าตั้งแต่ปล่อยปล่อยเพลงไปเนี่ยกระแสค่อนข้างดีมากๆนะฮะก็คือ
อืม อืมครับ อืม ครับ อ๋อ
อืม
เคยขึ้นไปถึงอันดับหนึ่งไอของของของทางไอ iTunes แล้วก็แบบ
อ๋อ
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแป๊บเดียวเองอะแต่คนให้ให้ความสนใจเยอะมากขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับ
เออมันเจ๋งนะ เออนะครับ
บอกแล้วว่าฮอตบอกแล้วว่า
ยังไงก็
มัน
ฮอต
ขอเข้ามาเยอะๆแล้วกัน
มันเป็น
นะฮะ
เออมันเป็นการยืนยันนะว่าเรายังมีแฟนคลับที่แบบพร้อมที่จะแบบว่าดาวน์โหลดอย่างถูกต้องให้เราด้วยอะไร
เหนียวแน่น
ใช่ครับ
ใช่
เงี้ยเขาเหมือนกับกำลังสนับสนุนเหนียวแน่นไง
ใช่ครับ
ถูกต้องดีมาก
นะครับผมนะฮะอ่าแล้วมีจะมีผลงานอื่นอีกบ้างไหมครับเรื่องนี้
ตอนนี้เลยครับ ตอนนี้ยังฮะ
เออ
ตอนนี้ก็จริงๆอยู่ในช่วงเรากำลังพัฒนาตัวเองอยู่ในในใช่ก็คือเราทำเพลงมาด้วย
เน้นเรื่องเพลง
แล้วก็พยายามฝึกอ่าเรียนร้องเรียน
ครับ
acting อะไรเงี้ยเผื่อว่าอนาคตจะได้ทำทำงานอะไรก็จะได้แบบว่าเออเราจะได้ทำได้เต็มที่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ครับต่อไปอาจจะได้เห็นคุณ
ใช่ครับ
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะกับการที่
Kangsom
ฮะ
พร้อมทุกอย่าง
ครับ
อ่าฮะ
เออจะพร้อมนะ
ครับก็พยายามครับ
อืม
อ่า
นะฮะ
โอเค
<laughs> โอเคนะครับผมนะฮะแล้วก็แน่นอนนะฮะว่าหนึ่งซิงเกิลใหม่ที่คุณแกงส้มนะครับผมนะฮะอยากจะให้เราฟังนะฮะ
ฮะ ครับ
อยากจะฝากอะไรด้วยถึงซิงเกิลนี้เชิญเลยฮะ
ครับก็ยังไงก็ขอฝากเพลงนะครับคุณและคุณเท่านั้นด้วยแล้วกันนะครับเพลงนี้เนี่ยรับรองว่าฟังไม่ยากนะฮะแล้วก็ติดตาม เอ็ม วี กันให้ดีแล้วกันนะฮะก็อยากให้ชาว Seed นะครับไปลองฟังดูกับคุณและคุณเท่านั้นครับผม